อ่ะมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม Hino นะครับ Hino มาอีกแล้วครับเมกา ตัวนี้87นะครับพร้อมต่อดำ โอ้โห คาซีนี่เลี่ยมเลยครับ สวยจัด สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ อยู่กับลุงพรอีกแล้วครับเนี่ย เอาน้ำมาอีกแล้ว ลุงพรหิวข้าวแล้วตอนนี้ คันนี้พร้อมต่อดำเสร็จสับเรียบร้อยก็87นะครับ 870,000นะครับ คันซีสวยจัดครับ สวยมากๆครับ ถือว่าสวยจริงครับ คัสซีนี่ไม่มีที่ติเลยนะครับ หัวนี่ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ไม่มีผุนะครับ เครื่องนี่สวย ดูภายในครับ ยังไม่ได้เก็บนะครับนี่ เดิมๆนะครับ ทำเสร็จก็จะสวยกว่านี้นะครับเก็บงานเก็บรายละเอียด โอ้นี่ เครื่อง Jo7 นะครับ 7C ธรรมดาปั้มสายนี่ครับโอ้โห แบบนี้ดีครับ ตามตีน
สดสดซิงซิงครับ
สดสดซิงซิงลุงพรบอกนะครับสดสดซิงซิง
แต่ตัดแล้วยกดับขึ้นได้เลย
สวยครับสวย
เรื่องอีโยน
โอ้สวยจริงๆครับ คันนี้สดมากเลยครับ
ประมาณนี้แหละเดี๋ยวตอนเสร็จค่อยมาดู เดี๋ยวตอนเสร็จ
ถ้าสนใจก็สั่งได้ครับอยากได้ลายไหนเนาะสีอะไร ช่างจัดการให้หมดนะครับ เถ้าแก่จัดการให้หมดครับอยากได้สีอะไร ลายไหนครับบอกได้ครับ เนี่ยต้องมาดูแบบนี้ครับ ก่อนที่จะต่อดำครับ ว่ารถสดขนาดไหนนะครับ ต้องดูก่อนที่เขาจะเก็บรายละเอียดนะครับท่านผู้ชม แบบนี้เราจะได้รถที่ดีนะครับ ใช้กันยาวๆไปเลย มาดูเลยครับตำหนิตรงไหนครับก่อนที่จะเก็บรายละเอียดก่อนที่จะต่อดั้มนะครับนี่แบบนี้ เห็นกันเลยครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรถเท่าไหร่ครับจะดูตามสภาพเอานะครับ ท่านใดสนใจมาคุยกับเฮียเลยครับนี่ โอ้เฮียแกใจดีครับอยากรู้อะไรมาถามแกได้
พูดภาษาเขมรก็เป็น
มาจากกัมพูชาก็มาสั่งได้นะครับ <laughs>
โอ้พูดกันเรื่องโควิดเหรอ
บาท
ประมาณตัน
เดี๋ยว ลุงพรหิวข้าวแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าสนใจก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับ อู่สุนทรการช่างนะครับ
ถ่ายกรอยติด
นี่ถ่ายเสื้อเฮียอีกแล้วครับนี่ 0973437468 ครับนี่ <laughs> คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ